สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะ เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมในช่วงปักหลังของเดือนกรกฎาคม ปี 2567 นั่นก็คือนับตั้งแต่ช่วงวันที่ 16 จนถึงวันที่ 31 กรกฎาคมค่ะ ในช่องของเราจะใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ และเราก็จะเน้นที่ลัคนาเป็นหลักค่ะสำหรับท่านใดที่ทราบลัคนาราศีเกิดของตัวเอง ก็สามารถที่จะรับชมรับฟังได้เลยนะคะ ส่วนท่านใดที่ยังไม่ทราบ ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ การพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมในช่วงปักหลังของเดือนกรกฎาคมนี้ เป็นการพยากรณ์เพื่อไกด์ไลน์เพื่อการแนะแนวทางให้แต่ละลัคนาราศีได้รับทราบถึงจุดดีจุดเด่นที่คุณจะได้รับค่ะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีกันย์ค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นั้น ดวงชะตาของคุณในระยะปักหลังเดือนกรกฎาคมปี 2567 นี้ ดาวพระเกตได้เข้ามาทำการโคจรสถิตอยู่ที่ราศีมังกร มาอยู่ในเรือนปุตตะของดวงชะตา ดาวพระเกตจะช่วยกระตุ้นให้ชาวลัคนาราศีกันย์ได้รับกับความสำเร็จ ได้ทรัพย์สินใหม่ๆ มีเรื่องราวของความสนุกสนานรื่นรมยินดีเข้ามาในชีวิตค่ะ อาจจะเป็นในแง่มุมของคนรอบข้างที่นำข่าวดีมาสู่ตัวคุณ ลูกหลานบริวารที่ประพฤติตัวดีสอบได้รางวัล จนทำให้คุณและครอบครัวมีความสุข หรือจะเป็นในสถานะของลูกน้องบริวารที่ให้การเกื้อกูลสนับสนุน หากชาวลัคนาราศีกันย์อยู่ในสถานะที่เป็นลูกน้อง เป็นบริวาร เป็นพนักงาน ก็จะเป็นจังหวะที่คุณได้รับความเมตตาเอ็นดูจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างดีค่ะ ดาวพระเกตเป็นดาวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับวิญญาณธาตุความเชื่อ เซนส์และลางสังหรณ์เมื่อได้ทำการโคจรมากระตุ้นอยู่ในเรือนปุตตะแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นจังหวะที่ดาวพระเกตจะเอื้อประโยชน์ให้ชาวลัคนาราศีกันย์มีโชคมีลาภเพราะในเรือนปุตตะถือเป็นเรือนของโชคลาภค่ะชาวลัคนาราศีกันย์คะในช่วงเดือนกรกฎาคม ตั้งแต่ช่วงครึ่งเดือนแรกจนมาถึงช่วงครึ่งเดือนหลัง คุณยังได้รับอิทธิพลจากดาวใหญ่ทั้ง3ดวงนั่นก็คือดาวพระพุธ ดาวพระศุกร์และดาวพระอาทิตย์ที่ได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎมาอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตาค่ะ ดังนั้นชาวลัคนาราศีกันย์คะ สมัยมองว่าในจังหวะปักหลังของเดือนกรกฎาคมนี้ ถือว่าเป็นจังหวะที่มีความรุ่งโรจน์รุ่งเรืองเป็นอย่างมาก มีโอกาสที่จะได้โชค2ชั้นค่ะ โชคชั้นแรกนั่นก็คือ ดาวพระพุธซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณได้โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนลาภะร่วมกันกับดาวพระศุกร์และร่วมกันกับดาวพระอาทิตย์ซึ่ง3ดวงดาวนี้ถือว่ามีความสัมพันธ์ที่เอื้อประโยชน์ต่อกันนะคะเนื่องจากดาวพระพุธและดาวพระอาทิตย์ก็เป็นดาวคู่มิตรดาวพระอาทิตย์และดาวพระศุกร์ก็ถือว่าเป็นดาวคู่สมพลดาวพระพุธและดาวพระศุกร์ก็ถือว่าเป็นดาวคู่ธาตุน้ำดังนั้นอิทธิพลจากดาวทั้ง3ดวงนี้ก็จะส่งผลดีต่อชาวลัคนาราศีกันในแง่มุมต่างๆตามบทบาทตามหน้าที่ของดาวแต่ละดวงค่ะโชคชั้นที่2ก็อย่างที่สมัยได้อธิบายไปตั้งแต่ตอนต้นคลิปนะคะว่าดาวพระเกตดาวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดาวเซนต์ดาวลางสังหรณ์ได้โคจรมากระตุ้นอยู่ในเรือนปุตตะของดวงชะตาปุตตะก็หมายถึงโชคลาภเล็กค่ะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีกันมีความสำเร็จได้รับการเกื้อกูลสนับสนุนและมีโชคลาภเกิดขึ้นในดวงชะตาค่ะ ถ้าเราจะพิจารณาในแง่มุมของการทำงานนะคะในระยะนี้ชาวลัคนาราศีกันค่อนข้างที่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ไว้วางใจคุณจะมีเครดิตมีความน่าเชื่อถือคุณจะได้รับการยอมรับจากคนหมู่มากค่ะชาวลัคนาราศีกันท่านใดที่ทำงานออนไลน์หรืองานที่ต้องข้องเกี่ยวกับคนจำนวนมากๆงานที่ข้องเกี่ยวกับการขนส่งการเดินทางเกี่ยวข้องกับทางไกลทางต่างประเทศระยะนี้มันจะเป็นจังหวะที่มีคนพูดถึงเป็นช่วงที่จะมีการบอกปากต่อปากถ้าเป็นการขายของเป็นเจ้าของธุรกิจทั่วๆไปนะคะอาจจะมีลูกค้ามาบอกปากต่อปากต่อเรื่อยๆแนะนำร้านของคุณให้ญาติของเขาได้รับรู้แนะนำการบริการของร้านคุณให้กับเพื่อนเขาได้รับรู้ชื่อเสียงของร้านคุณก็จะเพิ่มพูนขึ้นมีโอกาสที่จะดึงดูดลูกค้าเข้ามามากขึ้นมันจะเป็นลักษณะนี้ค่ะคือมีคนพูดถึงชาวลัคนาราศีกันในทิศทางที่เป็นบวกในทิศทางที่ดีมากขึ้นหากคุณเป็น content creator ทำงานลงในโลกออนไลน์ผลิตคลิปวิดีโอหรือว่าทำคอนเทนต์ต่างๆนะคะก็จะเป็นช่วงจังหวะที่จะมีผู้ติดตามมากขึ้นจะมีคนเห็นถึงความสามารถจะมีคนเห็นถึงศักยภาพในตัวคุณทำให้ชาวลัคนาราศีกันนั้นสามารถที่จะเฉิดฉาย ซึ่งถือว่าเป็นผลดีต่อตัวคุณเป็นอย่างมากในระยะนี้ชาวลัคนาราศีกันจะรับรู้ได้เลยนะว่าคนรอบข้างเนี่ยเขายินดีที่จะช่วยเหลือคุณและคุณจะได้เจอกับกัลยาณมิตรที่ดีนะคะเจอคนที่หวังดีกับคุณจริงๆอ่ะไม่ได้เจอคนหลอกลวงไม่ได้เจอคนที่เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยนะคะดังนั้นสมัยมองว่าช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีกันในการรุดหน้าในการลงมือทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความตั้งใจจริงและคุณจะต้องไม่ประมาทอย่าตัดสินใจอะไรเร็วจนเกินไปอย่าพลีพลามอย่าใจร้อน ช่วงนี้ต้องใช้สตินะคะ ความใจเย็นจะทำให้คุณมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นด้วยเหตุและผล แต่ถ้าคุณใจร้อนเมื่อไหร่นั่นหมายความว่ามันมีเรื่องของอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้อง มันทำให้ชาวลัคนาราศีกันย์คิดตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่างตามอารมณ์ไม่ได้ใช้เหตุไม่ได้ใช้ผลไม่ได้ไตร่ตรองให้ดีว่าอันไหนควรหรือไม่ควรอย่าดำเนินชีวิตแบบนั้น อันนี้ก็คือฝากเตือนกันไว้นะคะ ส่วนในแง่มุมของการเงินการทองเป็นจังหวะดีที่ชาวลัคนาราศีกันย์จะรู้สึกถึงความคล่องตัวทางการเงิน ก่อนหน้านี้นะคะ หลายๆคนเนี่ยก็จะมองว่าเอ๊ะติดขัดจังเลยดาวพระพฤหัสย้ายแล้วนะมาอยู่ในภพเรือนที่ดีแล้วก็ยังไม่ได้รู้สึกถึงความโล่งเลย ไม่ได้รู้สึกว่าจะหมุนเงินได้ดีขึ้นเลยระยะนี้มันจะเริ่มชัดเจน เพราะว่าดาวทั้ง3ดวงมาสถิตอยู่ในเรือนลาภะและดาวพระเกตมากระตุ้นอยู่ในเรือนปุตตะ คุณจะหมุนเงินได้คล่องตัวมากขึ้น การจัดการเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับธุรกรรมการเงินก็จะเป็นไปอย่างราบรื่นเรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นการกู้การขอสินเชื่อ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของผลประโยชน์ การเซ็นเอกสารต่างๆ ชาวลัคนาราศีกันจะโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น แล้วคุณก็จะมองเห็นว่าอะไรที่มันควรอะไรที่มันไม่ควร เงื่อนไขสัญญาอะไรที่ผูกมัดตัวคุณ คุณก็จะไม่ข้องเกี่ยว ถ้ามันมีอะไรที่มันไม่ชอบมาพากลตั้งแต่แรกก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกันได้ระมัดระวังตัวไว้นะคะ แต่ถ้าเรื่องราวต่างๆมันดีจนเกินไป อันนี้ก็ยิ่งต้องระมัดระวังตัวเลย ไม่มีจุดบกพร่องเลยนะคะ ไม่มีข้อที่ต้องโต้เถียงข้อแย้งเลย มีแต่เรื่องดี มีแต่ผลประโยชน์ มีแต่กำไร ต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ อาจจะเป็นเพียงแบบชั่วคราวหรือเปล่า สุดท้ายถูกหลอกถูกโกงหรือเปล่าต้องดูให้ดี ระยะนี้ชาวลัคนาราศีกันคะ วาจาพารวย มีเสน่ห์มากๆ การพูดวาทศิลป์ การแสดงออกสีหน้าท่าทางกิริยามารยาทล้วนแล้วแต่จะส่งผลทั้งนั้น ส่งผลทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดู ส่งผลทำให้ลูกค้าเนี่ยเขาอยากจะมาอุดหนุนคุณซ้ำ ส่งผลทำให้เพื่อนร่วมงานมองเห็นว่าตัวคุณตั้งใจจริง สอนอะไรไปแนะนำอะไรไปคุณก็เอาไปปรับปรุงเอาไปคิดเอาไปทำตาม การวางเนื้อวางตัวที่ทำให้เป็นที่รักของคนรอบข้างถือว่าสำคัญมากๆนะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเหนียมเหงียมตลอดนะ จะต้องแบบดีครับท่านดีครับนายตลอดก็ไม่ใช่ แสดงความคิดเห็นได้ แต่ต้องรู้สถานะว่าเราควรจะวางตัวอย่างไร แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าให้คุณไปประจบประแจงตลอดนะ การวางเนื้อวางตัวที่ดีคือการรู้ว่าตัวเองอยู่ในสถานะไหน ควรจะพูดอะไร สิ่งไหนไม่ควรพูด ควรจะเข้าหาใครนะคะ ยิ้มแย้มอ่อนน้อมถ่อมตนประมาณนี้นะคะ สิ่งที่เด่นชัดเลยคือเสน่ห์ชาวลัคนาราศีกันมีเสน่ห์มาก บุคลิกภาพดีมากในช่วงปักหลังของเดือนกรกฎาคม ใครเห็นใครก็รักจะเป็นประมาณนี้นะคะ ประการต่อมาในเรื่องของสุขภาพค่ะ อยากจะให้ชาวลัคนาราศีกันดูแลในเรื่องของระบบขับถ่ายท้องผูกท้องเสียนะคะ ปวดท้องรวมไปถึงระบบ ของสมองด้วยนะ บางคนเป็นไมเกรน ปวดศีรษะนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ ดื่มน้ำน้อยนะคะ พยายามเลือก ทานอาหารที่มีประโยชน์ แล้วก็ดูเวลาที่นอนหลับให้เพียงพอนะคะ ไม่อย่างนั้นมันจะเบลอไปหมดเลยในแต่ละวันนะ ถ้าเกิดวันไหนคุณนอนน้อยอะค่ะ เรื่องของสุขภาพฝากไว้สักนิดนึงนะคะ ก็คือ ชาวลัคนาราศีกันท่านที่มีโรคประจำตัวเนี่ย ช่วงนี้มีโอกาสดีที่จะได้เจอกับหมอดีหมอเก่ง มีเกณฑ์ที่จะได้รับการวินิจฉัยโรคที่ถูกต้องและแม่นยำมากยิ่งขึ้น มีโอกาสที่คุณจะได้ย้ายสถานที่ด้วยนะ หรือย้ายหมอ นะคะ หรือไม่เช่นนั้นก็จะเป็นย้ายแผนกย้ายอาคารอะไรอย่างเงี้ย สำหรับใครที่รักษาตัวอยู่หรือมีโรคประจำตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง หรือหมอเปลี่ยนยาให้ ได้ยาที่มันเข้ากับคุณมากยิ่งขึ้น เหมาะกับคุณมากขึ้น คุณทานแล้วคุณรู้สึกมีเรี่ยวมีแรงกระปรี้กระเปร่ามากขึ้น แบบนี้ก็ได้นะคะ คือการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพมีเกณฑ์เกิดขึ้น และมันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีด้วย ก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ ชาวกันท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวง เข้ามาเป็นแรงกระตุ้น เข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณได้ประสบพบเจอกับความสำเร็จและราบรื่นค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ